ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกลิ่นนะครับวันนี้ก็ผมจะมาเล่นเกม The Crew ภาคหนึ่งกันอีกแล้วนะครับ part ที่สิบสี่แล้วนะครับผมซึ่งเป็น part ที่สุดท้ายแล้วนะครับ ผมไม่อยากทำต่อต่ออีกแล้วนะครับผม ไม่มีต่ออีกแล้วนะครับผมไม่มีต่อสิบห้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ ต้องบอกลาเนื้อเรื่องนะครับผมนะ สำหรับ part ที่สิบสี่นะครับผมนะไม่ทำ part part ที่สิบห้าอีกแล้วนะครับผมนะผมจะต้องทำคอนเทนต์อื่นบ้างนะครับผมนะฮะ ผมจะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยนะครับถ้าแปลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเคอาจจะแปลตกหล่นค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ไปซ้ายเลยนะครับผมนะฮะ โอเคแล้วก็เลี้ยวขวา ผมไม่อยากทำเรื่องต่อนะครับผม แต่ผมก็ทำ The Crew ข้อหนึ่งบ้างนั่นแหละแต่ว่าอาจจะ ลง mod ก็ได้หรือไม่ก็ขับรถเล่นชิวๆก็ได้นะครับผมนะประมาณนี้แหละนะครับผมก็โอเคก็ไม่เป็นไรเนาะอืม
Hey, Chico.
เฮ้ยชิโก้
Anita, how's it going?
อาริต้าเป็นไงบ้าง
I'm good.
ฉันสบาย ดีแฟนของนายให้ฉันจัดเตรียมข้อมูล
Your girlfriend got me to arrange some local five ten backup.
สำรองไฟเทนตัวในพื้นที่
Stop.
เธอไม่ใช่ของ ผม
Doesn't matter. Carry on.
ไม่สำคัญหรอก
This is your first meet with the hardcore locals, so make an impression.
ทำต่อไปนะ นี่เป็นการ พบปะ กับคนท้องถิ่นสาย hardcore ครั้ง แรกนั้นนั่นจึงสร้างความประทับใจกำลังสอนเส้นทางนำทางให้นายตอนนี้แหละ
Sending you a nav route now. Alex, the local five tens will be there any minute.
อเล็กซ์เจ้าหน้าที่ไฟเทน คนในพื้นที่น่าจะไป ถึงที่นั่นทุกนาที
We need them on board to make this plan work.
เราต้องการให้พวกเขาในเครื่องที่ทำได้ผลจำไว้
Remember,
ว่า
you're a V four now.
ตอนนี้นายเป็น วี สี่ แล้ว โอ้โห เป็นไง ดีที่มีทองเหลือซับไฟที่ที่นี่ อยากแข่งเลยเหรอ
Always.
ก็ เสมอแหละ
Let's go.
ลุยกันเลย มาเลย ฮ่าฮ่าสาม สอง หนึ่ง let's go
Show them how a V four drives, Alex.
แสดงให้พวกเขา เห็นว่าวี สี่ ขับเคลื่อนอย่างไรอเล็กซ์ ฮ่าแซงก่อนนะครับผมแซงก่อนเลยนะฮะ
Keep up the pace, Alex.
เอาไว้อุ้ยระวังระวัง <laughs> โอเคโอเค โอ้โหไกลมากเลยนะฮะ part ที่สิบห้า part ที่สิบห้าไม่อยากทำแล้วอ่ะนะครับผม อาจจะต้องทำคอนเทนต์อื่นแล้วแหละนะครับผม เนื้อเรื่องมันค่อนข้างยาวนะครับผม ก็เลยไม่มีเวลาแคสในเรื่องนะครับผมนะฮะ โอเคแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายเอ้ยอืมอะไรวะเนี่ย อืม โหโคตรไกลอ่ะท่านผู้ชม ไกลมากๆเลยนะฮะ เอายาวอ่ะโอ้โหโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ โอ้โหโคตรตึง ตึงจริงครับท่านผู้ชม ยาวๆไปฮะยาวๆไปโอ้ท่อท่อ ที่ลอดอุโมงค์ใช่ไหมอาจจะเป็นที่อพยพนั่นแหละ <laughs> โอเคโอเค ต้องระวังฮะต้องระวังนะครับ โอเค
Alex, when you win,
อเล็กซ์ ถ้านาย ชนะแล้ว
ask these guys about Daria.
ให้ถามคนพวกนี้เกี่ยวกับดา เรีย
My sister was seen in the five ten scene around here.
น้องสาวของฉัน อยู่ในฉากไฟเทนรอบที่นี่แหละ เข้าใจแล้ว โอเคจัดไปครับผม เข้าใจแล้วนะครับ กดผิดกดผิด <laughs> เวรกรรม เออชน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 เวรกรรมเวรกรรม เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ไปตรงนี้เนาะ ไม่อยากเล่นจบว่ะท่านผู้ชมไม่ อยากแคสให้จบ
Almost home, driver guy.
ใกล้ถึงแล้วเพื่อนโอเคโอเค ตัดไป อ๋อ นี่คุณคุณ Mountain State นะถ้าจะไม่ผิดนะฮะ <laughs> เนวาดาแหละ นะครับผมรัฐเนวาดาแหละนะครับ โอ้เลเวลสามสิบสี่ไวมาก โคตรไวจริงนะท่านผู้ชม ไวมากๆเลยนะครับ เย้ยเกือบแล้ว
Nice move,
เคลื่อนไหวได้ดี วี สี่
Ink don't lie. I'm looking for a five ten used to race around here.
ไอนิเคไม่ได้โกหกผมตามหารถไฟเทนคันที่เคยแข่ง
Daria.
แถวนี้ดาเลียนายรู้จักเธอเหรอ
You know her?
I don't.
ผมไม่หรอก
I'll ask around.
แต่ผมจะถามรอบหน้านะ โอ้โหกลับรถนะท่านผู้ชม <laughs> เบียร์โคตรตึง โอเค มาเดี๋ยวเรื่องต่อนะครับผมเดี๋ยวเรื่องต่อต่อไปไปไหนอีก โอ้โหนี่โคตรไกลเลยนะครับผม waypoint เลยแล้วกัน มีเดินทางอะไรไหมน่าจะมีอยู่นะ โอ้ไกลมากเลยนะฮะ โอเคงั้นขอ fast travel ไปเลยแล้วกัน นะฮะ ไม่รู้จะไกลขนาดไหนนะครับ โอเค นี่นี่เอาใกล้ๆตัวนี้ก็ได้ ขึ้นรถไฟฮะขึ้นรถไฟ มันไกลมากอะท่านผู้ชมนะค่อนข้างไกลเลยนะครับ ไป let's go โอ้ยี่สิบแปดกิโลเมตรค่อนข้างไกลเลยนะฮะ ไกลโคตรๆเลยนะครับ โอ้โหยาวยาวเลยอะเฮ้ยอะไรเนี่ย แจ้งเตือนอะไรวะเนี่ย
Hey, Alex. There are a lot of competitive drivers.
โอเคโอเคไม่ต้องหรอก โอ้ยออกออกออกโอเค โอเคตอนนี้เดินทางอยู่นะครับผมนะ โอเค โอ้ไกลมากเลยนะครับผม อ่าโอเคขออนุญาตตัด โอเคใกล้จะถึงแล้วนะครับผมนะฮะโอ้เช้าพอดีเลยนะครับผมเช้าพอดีเลยนะครับ โคตรไกลเลยนะครับผม ไกลสุดๆเลยนะฮะ ไกลมากนะครับผมกว่าจะถึงนะฮะเบรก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 โอเค จัดไปนะครับ
Alex,
<laughs> อเล็กซ์
we've got our first personal hire.
เรา มีจ้างงานส่วนตัวครั้งแรก
One package belonging to some five ten brass has been in storage since the local cops got serious.
พัสดุ หนึ่งชิ้นที่เป็นของทอง เหลืองประมาณไฟ เทนชิ้นได้ ถูกเก็บไว้ตั้งแต่ที่ตำรวจใน พื้นที่เริ่มจริงจัง
Come to this location.
มาสถานที่นี้แหละ
Alex,
อเล็กซ์ ถึงเวลาสำหรับภารกิจ
time for a real raid mission.
raid ที่ แท้จริง
You've got to get this cargo to a rendezvous point,
นายจะต้องนำสินค้าไปที่ A จุดนัดพบ
all off-road in a pretty tight time frame.
ออฟโรด ทั้งหมด ในระยะเวลาสั้นๆนะ อะไรเนี่ ย
What am I carrying?
ผมกำลังถืออะไรอยู่
The way it was stored,
วิธีการเจ็ดเก็บเป็นสิ่งที่เขาไม่
something he didn't want anyone to find.
อยากให้ใครเจอนะ เอาวะ <laughs>
You'll need to keep up a good pace to make this delivery, Alex.
นายจะ ต้องก้าวให้ทันเพื่อ ส่งมอบสิ่งนี้อเล็กซ์
We need this one.
เราต้องการสิ่งนี้แหละ โอเค จัดไปครับผม โอเค ต่อไปแล้วเอ้ยเบรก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 เลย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 ใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลย เวลามันยังนับถอยหลังอยู่นะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย โธ่เวลายังนับถอยหลังอยู่เลยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
How's the ride?
การขับขี่เป็นไงบ้าง
Ah, she's holding up pretty well considering it's rough terrain out here.
เธอถือว่าค่อนข้าง ดีเมื่อพิจารณา แล้ว ที่นี่เนินเขา
Rough terrain and no cops.
ที่เนินเขา และไม่มีตำรวจเลย
Stay on the pace, Alex.
ลุยต่อไปนะอ เล็ก
Amen to that.
สาธุ เฮ้ยมันมีสาธุด้วยเหรอเฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาวะท่านผู้ชมหืม นี่ checkpoint อะท่านผู้ชม โอเค ยาวๆไปนะฮะ โหยาวเลยนะยาวๆนะครับ โหลุยออฟโรดนะท่านผู้ชม นี่โคตรเจ๋ง แจ๋วเลยนะครับผม โหเจ๋งจัดๆนะครับผม โอ้โหยาวๆเลยนะฮะ โอ้โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโห ยาวไปอะท่านผู้ชม เอ้ยยกล้อยกล้อโอ้เหลืออีกสี่กิโลเมตรนะครับผมเหลืออีกสี่กิโลเมตรนะครับ ใกล้ถึงแล้วล่ะใกล้ถึงแล้ว
You're not a driver, so how did you think of this?
คุณไม่ใช่คน ขับแล้วคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะการลักลอบขนสินค้านอกถนนเหรอ
The off-road smuggling.
With the right data, it wasn't a tough problem to crack.
ข้อมูลที่ ถูกต้องการถอนรหัสจึงไม่ใช่เรื่อง ยาก
Do you know what regression analysis is?
นายรู้ไหมว่าการวิเคราะห์การถอยคืออะไรไม่มีเบาะแสแม้แต่น้อยใช่ไหม
Not the slightest clue.
Right.
ใช่แหละ
I thought of it because I'm smart, Alex.
ฉันคิดแบบนั้นเพราะฉลาดนะอเล็กซ์
I'm very,
ฉัน ฉลาด
very smart.
ฉลาดมากๆโอเคไปต่อครับผมไปต่อ โอ้ยาวมากเลย เนินโคตรเยอะ เนินเขาเยอะมากนะครับผม <laughs> เนินเขาเยอะจริงนะท่านผู้ชมนะฮะ เออชนป้ายเอาเข้าไป <laughs> อุ้ยลื่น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 ดิฟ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 มันดิฟเองอะท่านผู้ชม ย้อยเวรกรรมเวรกรรม
All right.
เอาละ
Nearly there, Alex.
ใกล้ถึงแล้วล่ะอเล็กโอเคจัดไป อุ้ยโอ้โหโอ้โห ยอดเขาโคตรสูงอะท่านผู้ชม สูงมากอะเอ้ยโอเคถึงแล้วนะครับ <laughs> โคตรไกล ไกลสุดๆเลยนะครับ <laughs> โอเค ห้าร้อยสามแล้วจูนอะจูนเลเวลห้าร้อยสามสเปคเรสนะครับผมออฟโรดนะฮะ
Okay, I'm dropping off the cargo now.
โอเคผม จะไปส่งของที่บรรทุกแล้วคุณจะ
You won't believe what the courier's driving.
ไม่เชื่อสิ่งที่ผู้จัดส่งกำลังขับรถอยู่
You made good time, and we made good money from this run.
นายทำเวลาได้ ดี และเรา ก็เงินทำได้ดีจากการวิ่งครั้งนี้
The plan works, Alex.
แผนนี้ได้ผลนะอเล็กซ์ โอเค มา ทีนี้ไปไหนต่อดีนะครับ โอ้ไปทางนี้เลยนะครับผม โอ้โหนี่ยากนะเนี่ย ยากก็เอาวะท่านผู้ชม อืมมา fast travel เลยแล้วกันนะครับผม จัดไปครับผม เปลี่ยนรถเป็น Lamborghini นะครับผม ถอยหลัง โอเคไปต่อครับผมไปต่อ ไม่ไกลหรอกครับผมนะ เหลือแค่สิบกิโลเมตรแล้วผมก็อาจจะไกลอยู่นะครับผมอาจจะต้องตัดนั่นแหละนะครับผมอ่าโอเคขออนุญาตตัด โอเคก็ถึงแล้วนะครับผม โอ้นี่ซากสนามบินนะฮะ โอ้คือซากเครื่องบินซากเครื่องบินต่างหากเราไม่ใช่สนามบิน อยู่ในรัฐเท็กซัสใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนั่นแหละรัฐเท็กซัสนะครับผม โอเคจัดไปโซโล่
We've got a smuggling run perfect for Dirt Spec.
เรามีการลักลอบขนสินค้าเหมาะกับเดอะ สเปคนายพร้อมหรือยัง
You up for it?
Just give me the location.
แค่บอกสถานที่มา อ๋อหนีตำรวจนะครับผม
God damn it, Rox, cops!
ให้ตายเถอะล็อกตำรวจ กำลังไล่จับ
I can't pick up the package.
ผมไม่สามารถส่งพัสดุได้
What?
อะไรนะ
Cops!
ตำรวจ
Lots of cops!
ตำรวจเยอะมากเลย
Get out of there!
ไปจากที่นี่เร็วแผนนี้ดี
Great plan!
Target has left the road, Control.
โอเคต้องรีบหนีแล้วต้องรีบหนีแล้ว
We're still in
โดดเลยโอเค จากนั้นแหละ ดูดีจะรอดไหม จูนเวลไม่พอ จูนเลเวลมันไม่พอท่านผู้ชมนะ ไม่พอจริงๆนะครับผม โอเคระวังระวังระวัง
Hey,
เฮ้ย
how are you doing?
นายเป็นไงบ้างแค่บวมๆ
Oh, just swell.
นะแม่งเอ้ย
Damn, we knew the cops had the state locked down, but we didn't know they'd respond this quickly.
เรารู้ ว่าตำรวจปิดล้อมรัฐแล้วแต่ฉันไม่รู้ว่า พวกเขาจะตอบสนองอยู่เร็วๆนี่จะเป็นเรื่องยากนะ
This is going to be tough.
โอเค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 
Now driving west, dispatch.
ระวังด้วยครับผม
That's west. That's ten four.
ว่ามันหนียากจังวะ โอ้ยหนียากที่หมายเลย ตำรวจแม่งตามมาติดๆเลยนะครับผม อะไรวะเนี่ย
Target in sight, going for a pit. He's forcing our hand here, intercepting.
นั่นนั่นนั่น
Could do with another chopper up here, Control. Copy.
อะไรวะเนี่ยอย่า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 
Just ahead of me, moving to shut.
อย่าทำแบบนี้ดิปะโถเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยทำไมหนียากยังวะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
Up. We're intercepting.
ตำรวจก็เลี้ยวตามจังเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอ้แย่จริง
I can't get in there. He's blocking me.
หลบไปดิปะโถเว้ย
We're running low on fuel, dispatch. Gonna have to bug out soon. We read you.
โอ้ยหนียากจังวะ
Guy's not slowing. Code three, gonna stop him.
รีบเปิดทางหน่อยดิ
On me fast, gonna stop him.
โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย
Be aware, we're gonna ram him. We're shutting him down.
โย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 
We missed him. Target is still running.
หลบทางหน่อยขอทางหน่อยโอ้ยอืม โอ้ยหนียากจังวะเนี่ย
This is air support. Target is still running, but we have a solid visual.
โอเค ติดไอ้พ่นเลย
That's ten four.
โอ้ยนี่ก็เร็วสุดแล้วเนี่ย
He switched heading control. Target is now southbound. Message received. He's dangerous. We're moving to intercept.
โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันหนียากจังเลย
Roadblocks are on scene and operational. Lost visual contact with the target.
โอเค
ten four.
Canvass the area and we'll update you ASAP.
ขับต่อเนื่องเลยต้องขับต่อเนื่องเลย
Target is almost out of visual range.
ไม่นะอย่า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 ขอร้อง
As long as you can. Dispatch, we have a fresh visual
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว เอ้ยเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม
Target is no longer in sight, Control.
รีบหนีเร็วหนีเร็วเลย
Alert and watch your screens for info.
หนียากมากนะครับผม
Control to air support, return to base immediately. Heard and understood. Air support is pulling out.
อย่าอย่าอยู่บนถนนดิ
He's almost shaking
ต้องลุยออฟโรดดิ อยู่ยอดเขาดิจะได้ปลอดภัยกว่านะครับผม นี่ไงดาวลดลงแล้ว โว้ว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  โอเค
Target's way out.
ในที่สุดหนีได้แล้วสำเร็จ หนียากชิบหายเลยนะครับผมเลเวลสามสิบห้าแล้ว ไวเหลือเกินนะครับผม ไวมากๆนะ อืม
Roxanne, I've lost the cops.
ล็อกแซนผมหนีตำรวจได้แล้ว
Well, good.
ดีมาก
But this has been a setback.
แต่นี่เป็นความ ล้มเหลว
We'll have to be more careful from now on.
เราจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนับจากนี้ไป
Yeah, okay, just try not to lead me into another ambush again, okay?
ใช่โอเคพยายาม อย่านำผมเข้าไปซุ่มโจมตีอีกโอเคนะ โอเคคลิปนี้ก็พอแล้วนะครับผมสำหรับ part ที่สิบสี่นะครับผมสำหรับเกม The Crew ภาคหนึ่งนะครับผม ผมจะไม่ทำ part ที่สิบห้าอีกต่อไปแล้วนะครับผมไม่ทำอีกต่อไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่คนดูนะครับผมนะตอนนี้ก็มาถึง part ที่สิบสี่แล้วนะครับ โอ้จบนานมากเลยนะครับผมนะฮะ ขี้เกียจตัดเลยนะครับผมนะอาจจะต้องทำคอนเทนต์อื่นบ้างนั่นแหละนะครับผม นอกจากเนื้อเรื่องนะครับผมแต่ว่า The Crew ภาคหนึ่งก็ยังทำคอนเทนต์ต่ออยู่นะครับผมแต่ว่าจะเน้นเอ่อ mod นั่นแหละนะครับผมทำแน่นอนนะครับ ก็ สำหรับในเรื่องก็พอแล้วนะครับผมไม่อยากทำต่อแล้วนะครับผม คอนเทนต์เอ่อขับรถเล่นก็โอเคไม่เป็นไรหรอกนะครับผม ทำคลิปสอนก็ดีนะครับผมนะคลิปสอนเล่น The Crew ภาคหนึ่ง ก็ได้นะนะครับผม โอเคเนาะ ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับผม ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นหรอกนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับผม อ่าโอเคบ๊ายบาย ไปละไปละ